สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 995 ในราคา 9,900 บาท 10,000 มีทอนครับ บอกเลยว่า ID นี้เนี่ยต่อให้หมื่นกว่าเลย มันก็ยังคุ้มอยู่ดีครับ เพราะ ID นี้อัดแน่นไปด้วย skin ตำนานหลายตัวและที่สำคัญนะครับ ID นี้ยังมี rune ที่ครบด้วยนะครับ ครบทุกสายดังนั้นซื้อไปเล่น นอกจากจะไม่ผิดหวังในเรื่องของ rune แล้วฮีโร่ครบทั้งเกม ROV skin ตำนานไม่ว่าจะ YO อนิเมะเทวนาถหุ่นยนต์ KFC โอมาลาสมวยไทยริกเตอร์อวกาศมันมีหมด ดังนั้น 9,900 คุณจะได้อะไรบ้างลองมาดูคลิปนี้อย่างละเอียดเลยครับ ก็เบื้องต้นนะครับผมบอกเลยว่า ID นี้ข้อมูลสะอาดนะครับคำว่าสะอาดคืออะไรสะอาดคือมันไม่ยืนยันอะไรเลยนะฮะคุณซื้อ ID นี้ไปเมลยืนยันของคุณได้เลย เบอร์ยืนยันของคุณได้เลย เชื่อม Facebook ของคุณได้ด้วยเลย ดังนั้น ID นี้ข้อมูลค่อนข้างครบเครื่องมากๆ ในด้านของฮีโร่มี 107 ตัว skin 248 skin rank ปัจจุบันเป็น Diamond 1ต้องไป re-season กันเอาเองนะครับ อัตราชนะ win rate ตามนี้เลยฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้มีความนิยมเล่นสูงนะครับ ก็มีวูคอมูลาดไวโอเทนลาสริกเตอร์แบทแมนเซเนียลนาคอสดีแลกคิวเลนยอนซิลไฮเตะ แล้วก็ตัวละครอื่นๆ อีกมากมายนี่คือความชำนาญของแต่ละตัว ในส่วนของข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์การเล่น MVP Legendary Penta Kill Quad Kill ด้านบนตามที่เห็นเลยครับ ส่วนแต่ละโหมดมีการเล่นยังไงบ้างก็มีจัดอันดับ Grand Battle ตามนี้ Abyssal Clash Hook War Skirmish Solo Battle Clone War แมตช์ที่เล่นจำนวนที่เล่น win rate ที่มีตามนี้เลย อ่ะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของฮีโร่ไม่พูดเยอะครับ ก็คือมีครบทั้งเกม ROV ไม่ขาดเลยแม้แต่ตัวเดียว ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมครับ ในอนาคตมันมีตัวละครใหม่เข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันมีเข้ามาเนี่ยนะครับเหรียญในเกมยังเหลืออีก 88,000นะครับ อย่าลืมนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมสามารถซื้อตัวละครนั้นๆ ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปเติมคูปองแม้แต่บาทเดียว พูดง่ายๆว่า ID นี้การันตีฮีโร่ไปจนถึง 110 ถึง 112 ตัวเลยครับ นี่คือข้อดีข้อแรกครับ ในด้านของฮีโร่ครบหมด เหรียญในเกมเหลือเยอะ มาต่อกันที่ในข้อดีส่วนของ skin ครับ skin ใน ID นี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งสิ้นสูงถึง 248 skin เป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ ดังนั้นด้วยความที่จำนวนเยอะขนาดนี้หลายๆ คนก็รู้แล้วล่ะว่า skin rare มันเป็นยังไง ผมจะเลื่อนตั้งแต่บนลงล่างสุดในส่วน skin ที่มีใน ID นี้ เริ่มที่ตัวแรกที่มีนั่นคือ Limited ของ Hayate Moonlight คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ผมจะเลื่อนให้ ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด Stop นะครับสำหรับ skin นี่คือ skin ทั้งหมดใน ID นี้ สาเหตุที่ผมต้องมาเลื่อนให้ดูอย่างนี้ก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยที่ผมมาไล่อธิบายทีละตัวเนี่ยลูกค้าบางคนเขารู้อยู่แล้วครับว่า skin rare ตัวนี้เนี่ยมันหายากยังไง ดังนั้นการที่จะอธิบายให้คนที่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาดังนั้นผมจะเลื่อนให้ส่วนของดู skin แบบนี้ก่อน แล้วค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาให้ลูกค้าบางท่านอ่ะนี่คือ skin ทั้งหมด 248 skin และ skin rare 136 ตัว ใน 136 skin rare ขออนุญาตพูดแค่เฉพาะบางตัวนะครับ ที่มัน rare จริงๆ Ripple Prom King เป็น skin ในตระกูลวาเลนไทน์ที่เก่าและหายากพอสมควรอ่ะ กิจกรรมมันมาน้อยมาก อันนี้คุณได้ไปเลยนะครับ ในส่วนของ Halloween Scream เตี่ยวเซียนร่าง Wish Creep อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน skin ในตระกูลฮาโลวีนที่หาโคตรยากครับ ก็ได้ไปด้วยเช่นกัน และ skin Limited Supreme Valor Pass ก็มีเพียบครับ Limited ของ Richter Space Ronin อันนี้คุณได้ไปด้วยพร้อมชุดแต่งอย่างปืนและสีผมนะครับ โคตรเท่ และก็ในส่วนของ skin ระดับตำนานนะครับ มี S Team ของอารัม ซึ่ง S Team ของอารัมเนี่ย มันเป็น skin ที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณไปเติมเองนะครับ ก็หมดโคตรเยอะครับ เพราะว่า skin ระดับ S Team คือ skin ที่มีราคาในการสุ่มมากกว่า 2,000 บาทอยู่แล้ว น้อยคนเท่านั้นอะที่จะหมดน้อยกว่า 2,000 บาทต่อตัวนะ เพราะมันเป็น skin หายาก เอฟเฟกของรูปภาพมันก็เคลื่อนไหวเหมือน EVO นะครับ นี่ก็จะได้ไปเลย Limited ของ Q Len เอยนะครับ skin ฮาโลวีนของมาลอดปัมคินมีหมด Limited ของเกรกมาเนกิเนโกะมีให้ Medical Skin FEE X1 Silver Wing ของเทวนาสถือเป็น skin ที่หายากอันดับต้นๆของเทวนาสถ้าในอดีตมันคือหายากที่สุด แต่ปัจจุบันมันมีในส่วนของเทวอนิเมะเข้ามา มันเลยโดนโค่นแชมป์ ดังนั้น skin ตัวนี้หายากเป็นอันดับ 2 ของเทวอนาสนะครับ และสวยมากๆด้วยในตระกูล Medical ได้ไปด้วยครับ Limited ของแวน Limited ของยีน่า Limited ของเทลดัสจาก Valor Pass ทั้งสิ้นได้ไปหมดเลยนะครับ Valor Pass ซีซั่นแรกอย่างมูราดอาราเวลอันนี้ก็มีด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น Limited กับ skin จาก Valor Pass ต่างๆฮายาเตะเดมอนแวนคริเชอร์อันนี้ก็เป็น skin Limited จาก Valor Pass นะ ที่เป็นของฮายาเตะซึ่งได้มาด้วยนะครับโคตรเท่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะเจอดีแหลกมูไลท์นะครับคีล่าป๊อปคิงในตระกูลฮาโลวีน แล้วก็ในส่วนของ skin นี้ไม่คลิกไม่ได้เลยครับ skin อะไรครับ YO Anime ครับ ซึ่งไม่ต้องพูดเรื่องความหายากเลยครับ คุณเอาชื่อ skin นี้ไป search ใน YouTube ดูครับ และจะมียูทูบเบอร์หลายๆ คนที่เขาสุ่ม หมดเยอะมากครับ บางคนเกลือไปมากถึง 8 ถึง 9,000 บาทก็มี ดังนั้นการที่ซื้อ ID นี้ไปในราคา 9,900 แล้วได้ skin ตำนานตัวนี้ไปเลย โดยที่คุณไม่ต้องไปสุ่มเองสักบาทเดียวเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุ้มมาก และในกรณีที่เฮ้ยเล่นอนิเมะจนเบื่อแล้ว Esteem มีรออยู่ครับ Golden Dragon ของ YO นะครับ skin นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์มาก ในส่วนของ Moonlight ยังมีมอทอสนะครับฮาโลวีนมีของเซลฟิตด้วยนะครับ แล้วก็ Snow Festival Supreme กับ Limited อีกค่อนข้างเยอะเลยครับ Limited วูคองล่าง Arctic Thunder นะครับ Supreme ของ Last รวมถึง Ultimate Skin Florentino ร่างเซเว่นอันนี้ก็เป็นร่างอุลตร้าแมนก็ได้ไปด้วยนะ แล้วก็ skin KFC ของโอมาก็มีให้ครับ บอกเลยว่าโอมา KFC ต่อให้คุณซื้อ KFC ตอนนี้ไก่สัก100ชิ้นก็ไม่มีทางทำให้คุณได้ skin นี้นะครับ เพราะมันเป็นอีเวนต์ช่วงๆนะครับ ซึ่งอีเวนต์ณช่วงนั้นก็ต้องกินเรื่อยๆจนกว่าจะได้โค้ดด้วยนะ ไอดีนี้กินได้และสุ่มเปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปหาทำแล้วอะ่ะ ไม่ต้องไปกิน KFC ให้เมื่อยปาก เพราะว่าคุณได้มาแล้วนะครับ และในส่วนของ Last มีในส่วน Cybercon Knock It Out ซึ่งเป็น skin ที่ rare ที่สุดของ Last ในตอนนี้ได้ไปด้วยครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็จะเจอ skin Limited Supreme ต่างๆ อีกเพียบเลยครับ รวมถึง Last มวยไทย อันนี้ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเบื่อ Last ที่เป็นร่างหุ่นยนต์สีเขียว คุณมาเล่นร่างนี้แทนก็ได้ อนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยอีกนะครับ แล้วก็ skin ระดับ Legend มีอีกเพียบครับ skin FMVP ของนาคอสยีน่า Celestial Price อันนี้เป็น skin ในตระกูล Moonlight เหมือนกัน แต่มาในรูปแบบหนึ่ง ก็สวยเหมือนกันได้ไปด้วยนะ เมื่อเราเลื่อนขึ้นไปก็จะเจอ Legend อีกเพียบครับแบทแมนเตี๋ยวเซียน บัตเตอร์ไฟ มาแกงก้า มินากาลี ultimate skin ของยอน ultimate skin ของไวโอนะครับ Legend ของเทนของสกัดทาราสองล่างเลยนะครับลิโป้อดูอิน มาหลอดหุ่นยนต์ยังมีเลยคุณนะครับ แล้วก็ Legend skin ต่างๆนะครับแอสทงแอสทริดนะครับเอมิลี่ซูก้านะครับเดอะแฟลตฟลอเรนติโนอินเตอร์สเตล่ารวมถึง skin นาคอสอีโวปั้นไว้ที่เลเวล2นะครับ ก็สามารถไปเก็บเพิ่มเติมกันได้ ถ้ามีหินเลื่อนขั้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น skin ต่างๆ อีกมากมายที่เป็นระดับ Heroic Epic แล้วก็ปิดท้ายไปด้วย 3 skin rare สุดท้ายก็คือไฮยาเตะมูนไลท์คริซี่วอลเลอร์พาร์และ ultimate ของวูคองนั่นเอง ก็ไฮยาเตะมูนไลท์อันนี้ก็หายากนะ คุณได้ไปด้วยเลยนะครับ ก็ทั้งหมดประมาณนี้ในด้านของ skin ทั้ง 248 skin เป็น skin rare 136 ตัวครับ ค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับผม อ่ะฮีโร่ skin ฮีโร่ครบ เหรียญเยอะ skin rare ก็เยอะ ถือว่าตอบโจทย์ มาดูที่ rune ว่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณไหม ในส่วนของ rune ใน ID นี้เนี่ยนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ คือมันมีจำนวนถึง 215 ชิ้น ดังนั้นพูดง่ายๆว่าสายเนี่ยมันครบทุกสายอยู่แล้ว มันอาจจะมีสายปัญญาอ่อนสายที่คนส่วนใหญ่เขาไม่นิยมเล่นที่ไม่ได้ซื้อไว้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการซื้อเหลือบไปดูด้านบนครับ ชิ้นส่วน rune ยังเหลืออีก 250,000นะครับ ซื้อ rune 3 ได้ไม่ต่ำจาก 50 ชิ้นนะครับสำหรับ 200,000 rune ดังนั้นคุณสามารถไปปั้นเพิ่มเติมได้สบายๆเลย rune ที่มีในตอนนี้เนี่ยก็มีทั้ง rune เวท rune cri ทั้ง 2 แบบตันทั้งคู่ rune เจาะเกราะร้อยมี rune tank มี rune เวทมี rune carry ตีเร็วมี ในส่วนของ rune แถวม่วง Colossus rune tank โท rune อัตราคิ rune เพลเวทแวมไพร์ rune Essence Reaver ดูดเลือดของ Assassin rune Blood Magic ของสาย Mage Protect ของสาย carry support tank rune Assassinate กับ rune Spirit ที่เป็นของสาย carry Assassin ก็มีด้วย Herculean Power เน้นเกราะ Prowess เน้นพลังชีวิต Secret Incantation อันนี้เน้นลด cooldown Dragon Claw เจาะเกราะ Sustain เจาะเกราะเวท Purity ลด cooldown ล้วนๆ มีทั้งหมด ดังนั้น rune สายหลักๆ ที่คนส่วนใหญ่เขานิยมเล่น ID นี้มีทั้งหมด ซึ่งถ้าสมมุติว่าจับพลัดจับผลูว่าเออฉันต้องการ rune Eternity อย่างเงี้ยซึ่งมันมี0ชิ้น คุณจับและลากเลยครับ 10 ชิ้นฮะ คุณแลกได้เลยโดยการใช้แค่เพียง 49,750 ชิ้นส่วน rune ซึ่งอตีง่ายๆว่า 50,000 ต่อ 10 ชิ้น มันมี 250,000 ครับ คุณแลกได้ไม่ต่ำจาก 50 ชิ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นคุณปั้นได้อีกเพียบ ปั้นได้เกือบครบทั้งเกมอ่ะ ดังนั้น ID นี้ในด้านของ rune ไม่พูดเยอะครับ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ และในส่วนของช่อง rune เนี่ยนะครับ ID นี้มีทั้งหมด 15 ช่อง rune ถ้าคุณต้องการปั้นเพิ่มเก็บเพชรแดงในการปั้นได้เลยนะครับ หรือจะเติมคูปองก็ได้ แต่แนะนำว่าไม่ต้องรีบครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ 15 ช่องนะครับ ก็ประมาณนี้ไปจัดกันตามสะดวกได้เลย ส่วนคลังของนะครับ รหัสนี้ก็จะมีบัตรเช่าฮีโร่ skin และพวก effect skill ต่างๆ ของตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับในการเล่นนะครับ ก็จะได้ไปด้วยเป็นแบบจำนวนวันนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ เปิดเพื่อได้รับกรอบโปรไฟล์ AAC 2020 ผมยังไม่เปิดหรอวะ อ่ะผมเปิดให้ได้แล้วนะครับ และในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อพูดนิดนึง บัตรเปลี่ยนชื่อใช้ในการเปลี่ยน 8 ใบ ID นี้มี 25 ดังนั้นซื้อไปปุ๊บ เปลี่ยนชื่อในเกมได้ปั๊บ โดยที่ไม่ต้องไปเติมสักบาทเดียวนะครับ นี่คือข้อดีครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกของจากกิจกรรมต่างๆ หินเลื่อนขั้นนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดนี้ไปครอบครองทันทีครับ และนี่คือทั้งหมดของ ID RoV ID ที่ 995 ครับ คุณผู้ชมว่าไงอ่ะ 9,900อ่ะคุ้มไหมครับฮีโร่ครบทุกตัว เหรียญในเกมอีก 80,000 นะครับ skin rare ที่มีทั้งไวโออนิเมะนะครับ และ skin มวยไทย skin Extreme ของอารัมของ Violet เทวนัทเมดิคลและที่สำคัญ ID นี้ rune เนี่ยครบทุกสาย และไปปั้นเพิ่มให้เกือบครบทั้ง RoV ได้ด้วยนะครับ ดังนั้น ID นี้ 9,900 ไม่มีทางที่คุณไปเติมเองและคุณจะได้ขนาดนี้ ต่อให้คุณได้คุณก็ไม่ได้ rune สักอันอ่ะ เพราะปั้นเองมันต้องเก็บถูกไหมครับ เหรียญในเกมเท่านั้นถึงจะซื้อ rune ได้นะครับ ชิ้นส่วนในเกมเท่านั้นถึงจะซื้อ rune ได้ ลอตเตอรี่ก็อาจจะสุ่ม rune ได้แต่ไม่ได้ทั้งหมด ดังนั้น ID นี้ซื้อไปตอบโจทย์แน่นอน ข้อมูลก็ครบทุกอย่างเลยครับ สะอาดยังไม่ยืนยันแม้แต่อย่างเดียวเป็น ID ที่โคตรโล่งเลยครับในด้านของข้อมูล ดังนั้นซื้อไปปุ๊บเปลี่ยนได้ปั๊บ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ID นี้นะครับ inbox มาสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกม หรือดูรายละเอียดที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะมีลิงก์แฟนเพจแนบไว้อยู่ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส RoV ID ที่ 995 ไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ